สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์ฮูเซนฉิมกุล
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความเมตตาความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พวกเราทุกๆคนครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดคุยนะครับถึงชีวประวัตินะครับของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบรรดาสหายคนสนิทนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับ ท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีนั่นเองนะครับอย่างที่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้พูดถึงประวัติของท่านนะครับ ย้อนกลับไปนะครับก็คือท่านเนี่ยท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นเด็กหนุ่มนะครับเด็กหนุ่มที่เป็นคนชาวเมืองมักกะฮ์นะครับแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ หัวหน้ากุเรชมักกะฮ์เนี่ยนะครับว่าจะเป็นท่านซุฟยานอิบนุฮารบินนะครับแล้วก็ท่านซอฟวานอิบนุอุมัยยะห์เนี่ยนะครับตอนนั้น ได้เรียกนะครับเรียกคนมักกะฮ์ทั้งหลายเนี่ยมามารวมตัวกันเพื่อที่จะไปที่ตะนาอีมนะครับเพื่อไปดูการสังหารนะครับ สังหารซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ซึ่งท่านซะอีดอิบนุอามิรเนี่ยก็ได้เดินทางไปนะครับได้เป็น คนหนึ่งนะครับที่ได้เห็นนะครับซอฮาบะห์ท่านนั้นที่จะถูกนำมาสังหารในวันนั้นก็คือท่านคูเบบบินอาดีนั่นเองนะครับท่านคูเบบบินอาดีก็ถูก ถูกล่อลวงมานะครับเพราะว่า มีคนไปหาท่านนบีนั่นแหละบอกว่าท่านนบีว่าให้ส่งคนมาช่วยสอนกุรอานหน่อยให้มาสอนศาสนานะ หาพวกกลุ่มชนชั้นหน่อยนะสุดท้ายแล้วก็พาท่านคูเบบบินอาดีมานะครับแล้วก็ทำการหักหลังนะครับแล้วก็จับท่านคูเบบบินอาดีเนี่ยส่งให้กับ ท่านบรรดากุเรชเมืองในเมืองมักกะฮ์นั่นเอง ท่านซาอิดอิบนุอามิรเนี่ยนะครับก็เดินทางมามามาที่ตะนาอีมเพื่อดูนะครับดูเหตุการณ์สังหาร ดูการประหารท่านคูเบบบินอาดีเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับของคนที่ ปฏิเสธศาสนาดั้งเดิมนะครับของบรรพบุรุษนะครับแล้วก็ไปเข้าศาสนาอิสลามก็จะถูกแบบนี้นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดหลังจากสงครามบาดัรนะครับซึ่ง กุเรชมักกะเนี่ยก็มีความเครียดแค้นนะครับมีความ ต้องการที่จะล้างแค้นนะครับให้กับคนที่ได้เสียชีวิตไปในสงครามบาดัรนะครับในฝั่งกุเรชมักกะนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือที่เป็นหัวหน้าเผ่าที่เป็นแกนนำในการทำครั้งนี้ก็คือซุฟยานอิบนุฮารบินตอนนั้นท่านซุฟยานเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เข้ารับศาสนาอิสลามนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านซุฟยานอิบนุฮารบินเนี่ยท่านก็ได้เข้ามารับนับถือศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยได้เป็นเอ่อเป็นพ่อนะครับเป็นบิดาของ ท่านมูอาวิยะห์นะครับที่เราได้รู้จักกันนะครับคือท่านมูอาวิยะห์ส่วน คนใหญ่คนโตอีกคนหนึ่งนะครับในเมืองมักกะตอนนั้นนะครับที่ทำการรวบรวมคนเพื่อไปดูการสังหารท่านคูเบฟเนี่ยก็คือท่านซอฟวานอิบนุอุมัยยะห์นะครับท่านซอฟวานอิบนุอุมัยยะห์ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็ท่านซอฟวานอิบนุอุมัยยะห์เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเวลาเมื่อเวลาผ่านไปหลังจากการพิชิตเมืองมักกะในฮิจเราะห์ศักราชที่แปดเนี่ยนะครับท่านก็ได้หลบหนีไปสุดท้ายแล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงดลใจนะครับให้ท่านเนี่ยได้เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามท่านซอฟวานอิบนุอุมัยยะห์เนี่ยนะครับท่านเนี่ยเป็นคนเผ่าเดียวกับกับท่านซาอิดอิบนุอามิรนะครับที่เราจะเล่าประวัติถึงของท่านนะครับเดี๋ยวนี้เราเอ่อเราลองเอ่อย้อนนะครับกลับมาถึงคนอื่นก่อนนะครับคนรอบๆตัวท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮี ท่านซอฟวานอิบนุอุมัยยะห์เนี่ยท่านเป็นคนในเผ่าอัลจุมนะครับเอ่อเผ่าเผ่านี้เนี่ยก็เป็นเผ่าหนึ่งที่แตกออกมาจากกุเรชในเมืองมักกะนั่นเอง เผ่าเผ่านี้เนี่ยนะครับมีซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยหลายท่านอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ มีคนที่มีชื่อเสียงนะครับในหมู่ บะนูจุมเนี่ยนะครับหรือว่าอัลจุมาฮีเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งในนั้นก็คือท่านอุสมานบินมัซอูนนะครับท่านอุสมานบินมัซอูนอัลจุมาฮีท่านท่านนี้เนี่ยก็เป็น ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เข้ารับนับถือนะครับศาสนาอิสลามเนี่ยในยุคแรกๆเลยนะครับเป็น ประมาณสิบห้าคนแรกนะครับในเมืองมักกะตอนนั้นก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะเข้าไปสอนที่ดารุลอัรกอมนะครับบ้านของท่านอัรกอม ก็คือเข้าท่านอุสมานบินมัซอูนเนี่ยเข้ารับอิสลามในช่วงแรกๆเลยนะครับจนกระทั่งว่า ท่านเนี่ยก็อพยพนะครับจากเมืองมักกะไปสู่เมืองมะดีนะห์ดังนั้นท่านอุสมานบินมัซอูนเนี่ยจึงได้รับตำแหน่งนะครับเป็น ซอฮาบะห์ชาวมุฮาจิรีนนะครับก็คือซอฮาบะห์ที่เดินทางนะครับอพยพจากเมืองมักกะไปสู่เมืองมะดีนะห์ ต่อมาเนี่ยนะครับท่านอุสมานบินมัซอูนก็ได้เข้าร่วมสงครามกับท่านนบีนะครับในสงครามบาดัรสงครามอูฮุดต่อมาเนี่ยนะครับท่านก็ได้เสียชีวิตลงนะครับคนแรกนะครับท่านเป็นชาวมุฮาจิรีนคนแรกที่ได้เสียชีวิตลงนะครับแล้วก็ได้ถูกฝังใน กูโบบาเกียนะครับเป็นคนแรกนะครับในบรรดามุฮาจิรินที่ถูกฝังที่กูโบบาเกียที่เมืองมะดีนะห์นะครับอีกอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือท่านอุเมรอิบนุวะฮับอัลจุมาฮีอ่าท่านนี้ก็เป็นบรรดาซอฮาบะห์นะครับที่อยู่ในเผ่าเผ่าเดียวกับท่านซะอีดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีนั่นเอง ส่วน เราย้อนกลับมาที่ท่านอุสมานบินมัซอูนนิดนึงเนี่ยนะครับท่านอุสมานบินมัซอูนเนี่ยนะครับท่านเนี่ย เอ่อเป็นพี่ชายนะครับเป็นพี่ชายของ พระนางไซนับอิบนุมัซอูนอ่าไซนับบินติมัซอูนนะครับพระนางไซนับบินติมัซอูนคนนี้เป็นใครนะครับคนคนนี้เนี่ยก็คือเป็นภรรยาของท่านอุมัรบินคอตตอบนะครับ ก็คือคอลิฟะห์ท่านที่สองที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับดังนั้นเอ่อเผ่า บะนูอัลจุมหรือว่าอัลจุมาฮีเนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นเผ่าหรือเป็นตระกูลนะครับที่มีซอฮาบะห์ นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็มีเป็นซอฮาบะห์นะครับที่มี บทบาทนะครับในโลกอาณาจักรอิสลามอย่างมากมายนะครับ เราย้อนนะครับกลับมากลับมาที่ซอฮาบะห์คนหลักของเราก่อนตอนนี้นะครับก็คือท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีนะครับตอนนั้นเนี่ย ท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยนะครับท่านเป็นเด็กหนุ่มนะครับแล้วก็มองเห็นท่านเห็นการสังหารทุกอย่างที่ท่านคูเบฟบินอาดีเนี่ยนะครับได้โดนนะครับเมื่อการสังหารเนี่ยนะครับสิ้นสุดลงนะครับเมื่อกุเรชมักกะเนี่ยก็ได้ทำการ ทรมานนะครับท่าน คูเบฟบินอาดีเนี่ยด้วยการตัดอวัยวะของท่านเนี่ยทีละชิ้นทีละชิ้นในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็เมื่อทุกอย่างเนี่ยเสร็จสิ้นลงนะครับกุเรชมักกะเนี่ย ก็ ทุกคนเนี่ยก็เดินทางกลับนะครับเมื่อเห็นเพราะว่าการฆ่าการฟันกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับกลุ่มชนอาหรับในยุคยุคสมัยยุคสมัยก่อนๆเนี่ยนะครับ ทุกคนก็กลับบ้านแล้วก็ลืมเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ครับแต่แต่ท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเด็กหนุ่มในตอนนั้นเนี่ยนะครับ ท่านเห็นทุกๆอย่างแล้ว ภาพต่างๆที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมันกลับ กลับลืมไม่ลงครับท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยนะครับท่านเนี่ยมองเห็นนะครับท่านคูเบบบินอาดีฝันถึงท่านคูเบบบินอาดีในยามที่ท่านนอน นะครับแล้วก็เมื่อยามที่ท่านตื่นขึ้นเนี่ยนะครับท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยก็เห็นท่านคูเบบบินอาดีเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นภาพลางๆเนี่ย ลอยตามมาอยู่ในความคิดของท่านเสมอนะครับคือไม่ว่าท่านท่านซาอิดอิบนุอามิรเนี่ยนะครับจะหลับนะครับหรือว่าท่านจะตื่นขึ้นเนี่ยท่านก็จะเห็นภาพที่ท่านคูเบบบินอาดีเนี่ย ได้ถูกสังหารแล้วก็เห็นภาพอะไรครับภาพที่ท่านคูเบบบินอาดีเนี่ยขอกุเรชมักกะเนี่ยละหมาดก่อนที่ท่านเนี่ยจะถูกสังหารนะครับขอละหมาด เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเข้าซึมซับเข้าไปในหัวใจของท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยนะครับ ท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยท่านก็ เริ่มนะครับเริ่มที่จะอยากที่จะเรียนรู้ถึงอิสลามว่าอิสลามคืออะไร นะครับอิสลามเนี่ยทำไมถึงคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับถึงได้รักคนคนหนึ่งได้นะครับเหมือนที่ทำไมท่านคูเบบบินอาดีเนี่ยสามารถที่จะรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะยอมแลกชีวิตนะครับยอมสละตัวเองเสียสละตัวเองทุกอย่างก็เพื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับดังนั้น สิ่งที่ท่านคูเบบบินอาดีทำในวันนั้นเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนคำสอนนะครับที่เป็นคำสอนที่ไม่มีคำพูดนะครับแต่เป็นคำสอนที่เป็นแสดงออกด้วยกับการกระทำนะครับสอนให้ท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยรู้นะครับถึงว่าชีวิตที่แท้จริงเป้าหมายชีวิตที่แท้จริงเนี่ยนะครับก็คือต้องมีอากีดะห์มีหลักการศรัทธาที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อะไรครับต้องญิฮาดฟีซาบิลิลละห์นะครับแล้วก็ต้องทำการต่อสู้นะครับในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งว่าถึงเสียชีวิตลงนี่เป็นคำสอนหนึ่งนะครับที่ท่าน คูเบบบินอาดีเนี่ยได้ สอนท่านซาอิดอิบนุอามิรผ่านการกระทำต่างๆในวันนั้นในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วท่านคูเบบบินอาดีเนี่ยก็ได้สอนท่านซาอิดอิบนุอามิรอีกนะครับว่า อีหม่านที่แท้จริงนะครับอีหม่านที่มันหยั่งลึกอีหม่านที่มันมีความแข็งแรงมากๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำอะไรสามารถที่จะทำสิ่งที่ ไม่คาดฝันนะครับสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆที่คนเนี่ยคิดไม่ถึงเกิดขึ้นเกิดขึ้นได้นะครับด้วยกับการอีหม่านที่แท้จริงอีหม่านที่มั่นคงนั่นเอง นะครับ แล้วท่าน ซาอิดอิบนุอามิรก็ได้เรียนรู้อย่างนี้นะครับว่าว่าการรักคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับว่าคนคนหนึ่งจะรักใครเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะรักได้ไปมากกว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยรักนบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นนบีที่ถูกส่งมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับนี่แหละก็คือทำให้ท่านซาอิดอิบนุอามิรเนี่ย รับอิสลามนะครับท่านก็ เดินทางนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ท่านก็เดินทางออก นอกเมือง มักกะฮ์นะครับแล้วก็เดินทางไปที่เมืองมะดีนะห์ทันทีเพื่อที่ต้องการ เข้ารับศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็เรียนรู้ศาสนาอิสลามจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับครั้นเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้ วะฟาตได้ถึง เสียชีวิตนะครับท่านได้เสียชีวิตกลับไปหาความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยที่ท่านเสียชีวิตลงแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็พึงพอใจนะครับมีความพึงพอใจกับท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีมากๆท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีท่านท่านนี้เนี่ยนะครับซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยเป็นซอฮาบะห์ที่ บรรดาอัครสาวกบรรดาสหายคนสนิทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีเนี่ยจะรู้ว่าท่านซาอิดอิบนุอามิรเนี่ยนะครับเป็นคนที่ซื้ออาคิเราะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซื้อโลกหน้าเนี่ยด้วยกับโลกดุนยาของเขาทั้งใบนะครับยอมแลกดุนยาของเขาทั้งใบเนี่ยเพื่ออาคิเราะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ เอ่อเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตลงนะครับท่านอบูบักรได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งคอลิฟะห์ท่านอบูบักรเนี่ยนะครับก็ มีความพอใจนะครับแล้วก็มีความประทับใจในตัวของท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีอย่างมากนะครับไม่เพียงเช่นนั้นครับเมื่อเอ่อช่วงเวลาการปกครองของท่านอบูบักรอัสซิดดิกได้หมดลงเนี่ยนะครับ ท่านอุมัรบินคอตตอบได้ขึ้นมานะครับได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งต่อจากท่านอบูบักรเนี่ยนะครับท่านอุมัรเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับท่านก็ได้คัดเลือกท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยนะครับให้เป็นคนสนิทนะครับคอยเอ่อให้คำปรึกษาแล้วก็คอยปรึกษากับท่าน อุมัรอิบนุคอตตอบนั่นเอง เมื่อนะครับเมื่อท่าน อุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยนะครับได้ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับได้ขึ้นดำรงตำแหน่งคอลิฟะห์นะครับท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยท่านก็เดินทางไปหาท่านอุมัรนะครับแล้วก็ไปบอกกับท่านอุมัรนะครับยาอุมัรอูซีกะอันตัคชัลลอฮะฟินนาสนะครับท่านซาอิดบอกกับท่านอุมัรเนี่ยนะครับว่าฉันขอเตือนท่านหน่อยฉันขอสั่งเสียกับท่านหน่อยนะครับว่าให้ท่านเนี่ย กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของมนุษย์หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ให้ท่านอุมัรเนี่ยนะครับ ปกครองนะครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับด้วยกับ การที่จะต้องดูแลนะครับคนที่อยู่ภายใต้การปกครองเนี่ยอย่างครบถ้วนอย่างสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์นะครับโดยที่ไม่บกพร่องโดยที่ไม่เกิดความลำเอียงนะครับแล้วก็ต้องให้มีความยุติธรรมนะครับตักชัลลอฮ์ฟินนัสนะครับจงเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของมนุษย์ทั้งหลายนะครับ วะลาตักชันนาสฟิลลาฮินะครับแล้วท่านซะอีดอิบนุอามิรก็บอกกับท่านอุมัรนะครับแต่นะครับท่านอย่าได้กลัวมนุษย์ทั้งหลายฟิลลาฮิในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าถ้าคนนี้เนี่ย มาบอกให้ท่านหยุดนะไม่ว่าจะหยุดทำการละหมาดหรือหยุดอะไรก็แล้วแต่นะท่านซะอีดอิบนุอามิรบอกกับท่านอุมัรนะครับอย่าได้กลัวมนุษย์ในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอัลลายุคอลิฟะเกาลุกะฟิอลัก นะครับแล้วท่านซะอีดอิบนุอามิรก็บอกกับท่านอุมัรอีกนะครับว่าอย่าให้คำพูดของท่านเนี่ยมันขัดนะครับขัดกับอะไรมันขัดกับการกระทำของท่านนะครับฟะอินนะคอยรอลเกาลิมาซัดดะกะฮุลฟิอนะครับท่านซะอีดอิบนุอามิรบอก จบประโยคนะครับด้วยกับประโยคที่ สวยงามเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นคำที่กินใจกับพวกเราทุกๆคนนะครับท่านซะอีดอิบนุอามิรก็ บอกกับท่านอุมัรอีกนะครับว่าเพราะว่าแท้จริงคำพูดที่ดีเนี่ยนะครับคำพูดที่ดีคือมาซัดดะกะฮุลฟิอก็คือคำพูดที่ทำไม พูดแล้วก็ทำสิ่งนั้นนะครับก็คือพูดแบบไหนแล้วก็ทำสิ่งนั้นออกมานะครับให้คำพูดของเราเนี่ยมันตรงกับการกระทำของเรานั่นเองนี่ก็คือ ท่านซะอีดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีนะครับได้ทำการตักเตือนนะครับกับท่านอุมัรได้ได้บอกนะครับกับท่านอุมัรบินคอตตอบในครั้งที่ท่านอุมัรบินคอตตอบเนี่ยนะครับได้ขึ้นดำรงตำแหน่งคอลิฟะห์เราจะเห็นได้นะครับว่าขนาดว่าท่านอุมัรบินคอตตอบเราก็ทราบเองเนี่ยนะครับว่าท่านอุมัรบินคอตตอบ ได้รับ ที่ได้รับการยืนยันจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านอุมัรเนี่ยเป็นชาวสวรรค์ พวกเราก็รู้นะครับแล้วเราคิดว่าท่านซะอีดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีไม่รู้นะครับว่าท่านอุมัรถูกถูกท่านนบีเนี่ยรับรองแล้วว่าเป็นชาวสวรรค์นะครับในเมื่อท่านนบีรับรองว่าเป็นชาวสวรรค์แล้วนะครับท่านซะอีดอิบนุอามิรจะไปเตือนท่านอุมัรได้อย่างไรนะครับซึ่งถ้าคิดอย่างนั้นแล้วก็คือเหมือนว่าท่านซะอีดเนี่ยก็คือต้องตำแหน่งเนี่ยนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยต้องน้อยกว่าท่านอุมัรแน่นอนแต่ทำไมนะครับท่านซะอีดอิบนุอามิรถึงถึงเตือนท่านอุมัรนะครับก็เพียงเพราะว่า ท่านอุมัรรู้นะครับว่าท่านเนี่ยไม่ว่าท่านจะตำแหน่งท่านกำลังจะสอนกับพวกเราทุกๆคนนะครับว่าไม่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะตำแหน่งนะครับใหญ่โตขนาดไหนเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมมากขนาดไหนก็ขาดอะไรไม่ได้ครับขาดคำตักเตือนจากคนรอบข้างไม่ได้นะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยทำอะไรออกไปเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะเอ้ยบางครั้งอาจจะเราพลาดไปแล้วนะครับ มองไม่เห็นความผิดของตัวเองนะครับดังนั้นเราต้องการอะไรแหละก็ต้องการคนรอบๆข้างเนี่ยคอยตักเตือนเราคอยบอกเราเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ดีนะอันนี้มันอาจจะพลาดไปนะลองเปลี่ยนเป็นอย่างงู้นลองเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับนี่แหละก็คือสิ่งที่ท่านอุมัรบินคอตตอบกำลังสอนกับพวกเราผ่านผ่านจากท่านซะอีดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีนั่นเอง นะครับครั้นเมื่อท่านอุมัรบินคอตตอบดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับท่านก็ ต้องการที่จะให้คนที่ท่านไว้ใจคนที่ท่านเชื่อใจเนี่ยนะครับไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าหัวเมืองต่างๆนะครับที่ที่ท่านอุมัรเนี่ยได้พิชิตไว้ท่านเพราะว่าในสมัยท่านอุมัรเนี่ยนะครับอิสลามอาณาจักรอิสลามเนี่ย ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับขยายไปไกลนะครับท่านอุมัรก็ต้องส่งนะครับคนที่ท่านไว้ใจเนี่ยไปเป็นผู้ปกครอง หนึ่งในนั้นครับท่าน อุมัรเนี่ยได้ส่งได้ส่งท่านซาอิดอิบนุอามิรอัลจุมาฮีเนี่ยได้เข้ารับตำแหน่งนะครับในการที่จะไปปกครองเมืองฮิมส์นะครับเมืองฮิมส์เมืองฮิมส์เนี่ยก็จะอยู่แถวแถวเมืองกูฟานั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเมืองเล็กกว่าเมืองกูฟานั่นเองในสมัยนั้นนะครับ ท่านอุมัรเนี่ยนะครับก็ได้บอกกับท่านซาอิดอิบนุอามิรว่าอ่าฉันจะแต่งตั้งท่านเนี่ยให้ไปเป็นผู้ปกครองเมืองฮิมส์นะนะและเมื่อท่านซาอิดอิบนุอามิรได้ยินดังนั้นนะครับท่านก็พูดขึ้นมานะครับยาอุมัร นะชัดตุกัลลอฮ์อัลลาตัฟติอันลาตัฟตินานีนะครับ ท่านซาอิดอิบนุอามิรเนี่ยได้ขอท่านอุมัรนะว่าท่านอุมัรขอเถอะอย่าได้ให้ฉันเนี่ยต้องเข้าไปยุ่งกับ เรื่องฟิตนะห์ต่างๆมากมายความวุ่นวายต่างๆมากมายนะครับ เอ่อเมื่อเราได้ยินดังนี้เราจะอาจจะเอะใจนะครับว่าท่านอุมัรเนี่ยก็กำลังจะมอบตำแหน่งนะครับได้ตำแหน่งหน้าที่ได้มีหน้ามีตาในสังคมได้ไปเป็นผู้ปกครองเมืองแต่ทำไมท่านซาอิดอิบนุอามิรถึงบอกนะครับว่าการที่จะแต่งท่านแต่งตั้งฉันเนี่ยมันเหมือนท่านเนี่ยโยนฉันลงไปในความวุ่นวายในโลกดุนยานะครับทำไมท่านซาอิดอิบนุอามิรถึงได้พูดแบบนั้นนะครับเราไว้เราโปรดติดตามกันในตอนต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ฮูเซ็นฉิมกุล ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม